First to fight for the right and to build the nation's might, and the army goes rolling along.
เบ็ต
ไปไหน
ให้ทายใครพูด
เฮ้ยเอาไปเหรอ กำลังหลอกแมวเลย
กลิ่นเหมือนรถใหม่เลย
แค่เนี้ย
เออ อุ๊ยมีแมวพัดอะ
ทอมฮอลแลนด์อ่ะพูดกับ ไอรอนแมนปะ
ถูกต้องซีนไหน
ในรถ
ผิด
ชุด
ถูกต้องนะครับ เบ็ต
ฮะ
ให้ทายใครพูด
ยังไม่ได้ไปไหนนี่มาเล่นกับโทเลยไอ้นี่
ฉันมีข้อเสนอที่นายไม่อาจปฏิเสธได้
โห เรื่องนี้ไม่รู้ก็บ้าแล้ว
จริงไหม
ดูเสื้อนี่ดูเสื้อ
โอ้ยอย่างกับเซต โอ้ชนะแล้วมั้งเนี่ย ใครพูด
คอริโอนี่อ่ะ
อะไรคอเรียเน่
ดอนคอริ
เออถูกต้องนะครับ
ชื่อไม่ได้เนี่ย
<laughs> ปีศาจ
ใครพูด
ไม่
This is the way
จู
<laughs>
เป็นเหล่าชนเผ่าแมนดาโลเรียนใครๆก็พูด
เออ
This is the way พี่ถามเองดีกว่า
อ่า
ให้ทายใครพูด
อ่า
วัจจะจะชุกา
อันเนี้ย
วัจจะชุกาชุกา ชุกา
ไอเผาเนี้ยแสบมากเลย
เผ่าอะไร
เผาที่เก็บขยะอะ
ชื่ออะไร
เก็บของคล้ายๆเหมือนซาเล้งอะแล้วมันกวนตีน ยานไหนตกนะมึงระวังเลย ไอพวกนี้มันจะมาเก็บซากไปขาย
เออ
ที่มันจับ R2D2 ไปต้มอะ
ใช่ คือถ้ามันต้มสำเร็จเนี่ยจักรวาลภาคนั้นถือว่าล่มสลายเลยนะ ไม่มี Star Wars ให้ดูเลยนะ
จาวัด จาวัดเออ
อ๋อ ถูกต้องนะครับ อุ้ย
ได้ใครพูด
ดูไม่ดีสุดๆเลย
เราจะไม่รู้สึกถึงลมอ่ะเราจะรู้สึกถึงลมต่อเมื่อมันพัดผ่านเราอ่ะ
ใช่อันนี้เปล่าขอให้ผมเป็นแค่ลมที่พัดผ่านมาและพัดผ่านไป คุณอาจจะไม่เห็นผมแต่คุณจะรู้สึกได้
เฮ้ยเออใช่เลย แต่มันมีคำทรงๆของเวทด้วยนะ
เหรอ
เออก่อนที่
โคตรรักเองเลยหมอตร
โดรนมันจะ
วจภายใน
บิ ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ
พี่จำได้ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ นี่คุณไม่เคยรักผมเลยใช่ไหม งั้นไม่เป็นไรคิดซะว่าผมเป็นแค่ลมที่พัดผ่านมา แล้วพัดผ่านไป แล้วฉันจะเจอคุณได้ไหม คุณอาจจะไม่เห็นผมหรอกคุณจะสัมผัสได้
ให้ทายใครพูด
ว่า
โอมานาตินา มิโซโนซาโต
โอ้โห
โอเบลาชาวเบลาชาวเบลาชาวชาวชาว
เห็ด มันพูดสองคนน่ะ
เออ
มันมีหลายช็อตด้วยเอาจริง
เออเออเออ
มันมี professor พูดกับเบอร์ลินเอ้ยไม่ใช่เบอร์ลินเออใช่เบอร์ลินถูกแล้วแล้วมันก็มีแบบมันก็มีคนอื่นพูดด้วยอ่ะ
ถูกแล้ว ถูกต้องนะครับ
จากมันนี่ไฮส์
ใช่ดูยังเนี่ยซีซั่นใหม่เนี่ย
ไม่ดู แค่นี้ก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วจริง
จริงๆให้ความรู้หน่อย มันเป็นเพลงประท้วงของอิตาลีสงครามกลางเมือง
ใช่ครับ
คนจนอ่ะร้องเพื่อเรียกร้องอิสรภาพ แล้วมันมีท่อนหนึ่งเว้ยเกี่ยวกับการทำนา
อืม
เหมือนกับว่ากูอยู่ในทุ่งนาทุกวันตีนก็อยู่ในน้ำ
อืม
หลังคนหลังแข็งอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ตรงนี้เออ ถ้าเป็นคำสั่งฉันถึงจะทำ
โอ้โหนี่ง่ายเลยอายานามิเลพูด
ถูกต้องนะคะเหมือนเบสจำได้ว่ามันเป็นตอนนี้เว้ยอายานามิเลอยู่ในลิฟต์กับอีอาซึกะ
อ๋อ
แล้วเหมือนกับมันทะเลาะกันว่าถ้าแบบว่าผู้บัญชาการอิคาริสั่งให้เธอไปตายเธอคงไปตายสิอะไรเงี้ย
อ๋อที่เป็นคำสั่งแล้วจะตบใช่ป่ะ
แม่งก็บอกตอบ เออแล้วแม่งก็ตอบว่าเออถ้าเป็นคำสั่งฉันถึงจะทำอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออเออใช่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 โอ้โหภาคแม่งซับซ้อนอยู่เลยนะ
เออ เยอะเยอะ
ไม่เยอะนี่นะเรื่องนี้แม่งหากินได้ตลอดเลย
<laughs> แต่กินได้ตลอด
แต่จำได้อายามิเลพูดแน่ประโยคนี้
ใช่ถูกต้องครับ
เบส ให้ทายใครพูด ฉันจะสาปแก
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆว่ะมันมาจากไหนก็ไม่รู้จริงๆว่ะไอ้นี่เปล่าวอลเดอมอร์ป่ะ
ไม่ใช่ถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะเราจะพูดฉันจะฉาบแก
เออเบสสงสัยมานานแล้วอ่ะมันต้องเป็น
นี่แกล้งไม่รู้วะเนี่ย
ไม่รู้จริงๆมันต้องเป็นพ่อมดแม่มดหรืออะไรสักอย่างที่แบบ
ฉันจะสาปแก นึกดีๆนึกดีๆไม่ใช่
เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ ไม่ใช่เหรอ
เรื่องเนี้ยเบสไม่เคยดู
อ้าว
แต่เบสรู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงมีทั้งการ์ตูนทั้งหนังสือการ์ตูนนะทั้งแอนิเมชัน แต่เบสอะไม่เคยดูแอนิเมชันแน่ๆแต่การ์ตูนเบสดูผ่านๆเออเบสรู้ด้วย
เฮ้ย
ใคร
ไอโซอิจิเหรอ
<laughs> ถูกต้องนะครับ
อ๋อมันพูดว่าฉันสาปแกเหรอ
เออ ใช่พี่ยังคุยกับเบสอยู่วันก่อนเลยบอกว่าบ้านเราแม่งเรียกตลกว่าแม่งเพี้ยนไปหมดเลยที่อ้างมันบอกฉันจะฉาบแก
เอ้ยอันเนี้
จำได้ปะ
ยรู้แม่นนึกว่ามันมีมาก่อนหน้านั้นแบบนานแล้วอะไรเงี้ย
เอ้ยไอ้นี่แหละ
อ๋อไอ้นี่เป็นคนพูดเหรอ
ใช่เด็กนรกโซอิจิ
อ๋อ ให้ทายใครพูด
โอ้โห
ไม่มีใครขึ้นไปถึงดวงดาวทุกคนหรอกต้องมีคนอยู่บนพื้นโลกบ้าง
เฮ้
คุณไหม
คุ้นนะแมนดาโลเรียน
ไม่ใช่
อ๋อนี่ไงฝันโคตรโคตร
เอ้ยถูกต้องแล้วครับใครพูด
พี่พิงอะแหละ
ผิด
นางเอกอะ
ผิด
เฮ้ยอ๋อ น่าจะเป็นคนที่พี่พิงเอาบทไปเสนอป่ะ
ผิด
อุ้ยยอมคนขายนาฬิกาอะ
ผิดอ่ะถือว่าถูกครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
คนที่ พี่พิงจะไปเรียนต่ออ่ะ
อ๋อ
แล้วเหมือนดูถูกอ่ะ
อ่าในมหาลัยใช่ไหมเจที่รับนักศึกษาใหม่
ใช่ อุ้ยเออแล้วพี่พิงก็แบบว่าเสียใจก็เลยเดินออกมา
ออกมาไม่เรียน
จาก เออ
อ๋อ เบส ให้ทายใครพูด
อีกแล้วเอามา
เวว
ไอ้นี่เหรอปองวุ้นจิ้นเหรอ
เออเปาวุ้นจิ้นแต่ใครพูด
จันเจ้า
พีท
คนสั่ง ให้พวกข้าราชบริพารมาแบบ
เกือบถูกเกือบถูกอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องเปาวุ้นจิ้นนะถูกจริงๆอ่ะเปาวุ้นจิ้นเวลาคนมาร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปิดศาลอย่างเงี้ยพวกคนที่ถือไม้เรียงเรียงอ่ะลูกกะกีกี้อะกีกี้อ่ะเออจะเปิดศาลเขาก็จะแบบ
เออเออนั่นแหละ
เวว
เออใช่
จันเจ้าไม่ได้สั่ง
ไม่สั่งเหรอ
ไอ้พวกนี้อยู่ๆมันก็ร้องเอง
อ๋อเหรอ
อืม
ให้ทายใครพูด
โอ้ มือเปื้อนซิลิโคนอยู่ ใส่หูฟังด้วยมาถอดให้ก่อนเลย
ให้ทายใครพูด
มา
เล่นมุกตามหมอกันเถอะ
เล่นมุกตามหมอหนังในหนังเทศ
หนังเทศเล่นมุกตามหมอกันเถอะไม่เอามาเถอะข้ารู้ว่าเจ้าชอบ
อะไร Doctor Strange เหรอ
ไม่ใช่ตามหมอแล้ว get help get help
อ๋อ นี่เลย โลกิกับทอ
ไม่ใช่ใช่
ตอนที่มันจะหนีจากไอ้ วัง
เออ
เออมันก็เลยโยนโลกิ
ใช่ทุ่มใส่ทหาร
ใช่ใช่ใช่
พี่โจ ให้ทายใครพูด
โอ้โห มา
ขอโทษที่เข้าไปเป็นสปริงกิงกองลองกองแกงกองแงงแงงแงงในชีวิตเธอ
เคยได้ยินนะว่ามันเป็นเพลงอะแต่ไม่รู้ใครพูด
เป็นหนังอยู่ในหนังด้วยนะ
หนังด้วย
เออ
ไม่รู้ยอม
ยอมเลยเหรอ
เออ
พี่เคยดูหนังเรื่องนี้
เคยด้วยเหรอ
เออ
หนังไทย
ใช่
อะไรวะที่อยู่ใน Netflix อะที่ณเดชน์เล่นใช่ไหมโจรน่ะใช่ป่ะ
เอ้ยถูกต้อง
คือเรื่องนั้นเหรอ
ใช่
อ้าวอยู่ในเรื่องนั้นเหรอ
แต่ใครพูด
ไม่รู้ว่ะ
ใบเฟิร์นพูด
ไม่ เหรอ
เออ ให้ทายใครพูด โหแฟร์แฟร์แฟร์หนักเลยว่ะ A Avenger never fight solo
โอ้ยง่ายมาก
จริงเหรอ
เป็น Star-Lord เวอร์ชั่น Black Panther
เอ้ยแม่นมากถูกต้องนะครับแล้วต่อจากนั้นเป็นอะไรรู้ป่ะ
เออ อย่าดูมา
เอ๊ะ โคตรเท่เลยอะ
เออ
ในเรื่อง What If เออ
What if เป็นทีชาร่าโดนจับแทนสตาร์ลอร์ด
ใช่
อืม
ให้ทายใครพูด เอาหัวใจแม่กูคืนมาเอาหัวใจแม่กูคืนมา
อันนี้ตอบไม่ได้มันก็จะไม่ใช่แฟนคลับเขาอะนะ
เฮ้ยโอ้โหรู้เลยเหรอ
ผมนี่โอชิเขานะ
<laughs> จำได้ด้วยเหรอ
น้องเจนนิส
เออ
อ่า ในเรื่อง Where We Belong
โอ้โหสุดยอดเลยความจำคุณ
มี เด็กแว้นคนหนึ่งได้หัวใจแม่น้องเข้าไป แล้วเอาไปใช้ไม่คุ้มค่า
เออ
แต่น้องๆเด็กแว้นเขาก็ไม่รู้เรื่องอะนะ
อืม
เออแต่เจนิสแม่งติดตามอีกคนนี้ตลอด
เบนนึกว่าพี่จะต้องนึกสักนิดนึงแล้วเนี่ย
love you นะเจนิส love
<laughs> ถ้าไปจับมืองานมีงานจับมือได้จับมือใคร
จับละจับแต่จับใครไม่รู้ดูแถวก่อนเพราะว่าผมขี้เกียจต่อคิว เป็นว่าคิวน้อยๆนะผมจะไปจับ
โอ้โห
ใครก็ได้ใครก็ได้
ให้ทายใครพูด
ใครได้ใครพูดตอนนี้เนี่ยนะ
ฉีดวัคซีนกันอยู่
ฉีดวัคซีนเนี่ยนะ
เธอติดเครื่องนี้มากไปนะเจ้าเครื่องนี้มากไปนะ
โหเมื่อคืนเลยเนี่ย
<laughs>
Eternal ที่ตัวนางเอกอะตัวพลัง สีเขียวอะ
เออเออ
เออเล่นแอปพลิเคชันถ่ายรูปอะกับไอ้ซูเปอร์แมน
<laughs>
สายพวก conspiracy มนุษย์ต่างดาวเนี่ยชอบแน่นอน
ตอบก่อนตอบก่อนให้ทายใครพูด
ใครอ่ะ
มึงก็ลองทายดูสิว่ากูคือใคร
เฮ้ย นี่ย่าบาเหยินมั้ยเนี่ย ใช่ป่ะ
ใครพูด
ย่าบาเหยินใช่ป่ะ
ไม่ใช่ใครพูด
นางเอกในเรื่องร่างทรงป่ะ
เออ เออถูกต้อง
ใช่ป่ะ
มิงมิงมิง
มิงน้องมิงโหน้องตีบทแตกเลยนะ
เป็นไงดูแล้ว
คนยุคเลยอ่ะ
คนยุกเลย
คนยุคเลยอ่ะเห็นใครแบบพูดคนเดียวนี่แบบคิดดีไม่ได้ตอนเนี้ย
<laughs> ชอบไหม
ชอบไหมเหรอชอบชอบชอบคนทำคนเดียวชัตเตอร์
คือชอบหนังหรือชอบน้อง
ชอบน้องดิ
โอ้ยเดี๋ยว มึงก็ลองทายดูสิ
เฮ้ย
ว่ากู
เฮ้ย
First to fight for the right and to build the nation's might, and the army goes rolling along. Proud of all we have done, fighting till the battle's won, and the army goes rolling along. And it's high, high, hey, the army's on its way. Proud of the days on its song. For wherever we go, you'll always know that the army goes rolling along.